อยู่เมืองนอกก็มีแกงอีลอกกินเหมือนกันนะคะ แกงใส่ข้าวเบือ ใส่ใบยะนาง อร่อยมาก แกงใส่หมูสามชั้นด้วยหม้อเดือดปุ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 ดน่ากินเชียว อยากรู้ไหมคะว่าอ้อมแกงยังไง ได้อะไรมาแกง เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ
คนอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าเกิดใครชอบกินอีลอกอีบุกนะคะ แบบบ้านเราเนี่ย ต้นผักบุ้งนะเอามาแกงได้นะคะ แบบอย่างนี้เลยค่ะ ผักบุ้งฝรั่งสวยๆ เอามาแล้วก็ลอกเลยนะคะ ลอกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลอกให้ มัน ลอกออกให้หมดนะคะ แล้วก็หัก เนี่ยดังเป๊ะเลย
คุณโอมสาวสุรินทร์จากที่มาฟินแลนด์จากแดนอีสานที่เคยสุขสันต์มาสู่ดินแดนไกลทิ้งทุ่งนาและบ้านเก่าเพื่อฝันที่ใหญ่กว่าเดิมแผ่นดินที่หนาวเย็นจะไม่ทำให้ใจเธอสั่นไหว
เนี่ยค่ะ เอาค่ะ แล้วก็หัก
ท้องฟ้าสีเทาที่เปลี่ยนเรื่องราว
อ่อนๆแบบนี้ก็ต้องลอกเลยค่ะ
ทุ่งหญ้าเขียวขจีทุกเช้า แม้หิมะโปรยปรายจะไม่ทำให้เธอหมดพลังใจเธอคนเก่งสู้ชีวิตไม่หวั่น เกรงคุณลองสาวสุรินทร์ สู้ไม่มีถอยเก่งกาจ จากบ้านมาไกลถึงฟินแลนด์ แม้หนาวเย็นยังสดใสเธอไม่ยอมแพ้ให้ใคร วันเวลาผ่านพันเส้นทาง เมืองใหม่เธอไม่เคยหวั่นไหวกับหัวใจแกร่งดังเหล็ก กล้า ผ่านทุกทนผ่านทุกในใจ ยังยิ้มได้ยังไปได้ไกล คุณโลกสาวสุรินทร์ สู้ไม่มีถอยเก่งกาจ จากบ้านมาไกลถึงฟินแลนด์นั้น แม้หนาวยังสดใส เธอไม่ยอมแพ้ให้ใคร วันเสียงของเธอดังทั่วป่าเขาแสงดาวพาเธอพบฝันใหม่ แม้น้ำตาจะไหล หัวใจยังมั่นคง พร้อมลุยพร้อมไปไม่กลัว เสียงของเธอดังทั่วป่าเขา แสงดาวพาเธอพบฝันใหม่ แม้น้ำตาจะไหล
พออ้อมลอกก้านผักบุ้งออกหมดนะคะอ้อมก็ไปเก็บใบยะนางค่ะวันนี้ก็เป็นใบยะนางปลอมอีกแล้วจ้ะเป็นหญ้าฟันสิงโตค่ะวันไหนที่อ้อมหาหญ้าฟันสิงโตหลังบ้านไม่เจออ้อมก็เอาหญ้าเอ็นยืดนี่แหละค่ะมาทำใบยะนางค่ะทุกคน
หัวใจยังมั่นคง พร้อมลุยพร้อมไป
หาง่ายค่ะรสชาติก็ไม่ได้ต่างกับยะนางบ้านเราเท่าไหร่จ้ะ
คุณนอนสาวสุรินทร์สู้ไม่มีถอยเก่งกาจ จากบ้านมาไกลถึงฟินแลนด์ แม้หนาวเย็นยังสดใส เธอไม่ยอมแพ้ให้ใคร วันเวลาผ่านผ่านเส้นทาง เมืองไม่เธอไม่เคยหวั่นไหวไหว กับหัวใจแกร่งดังเหล็กกล้าผ่านทุกทนผ่านทุกในใจ ยังยิ้มได้
เราก็มาปั่นใบยะนางของเรานะคะ ยัดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ปิดฝา
แสงดาวพาเธอพบฝันใหม่แม้น้ำตาจะไหล หัวใจยังมั่นคง พร้อมลุยพร้อมไปไม่กลัว
ใบยะนางค่ะละเอียดยิบเลย นี่ผักบุ้งของเราเดือดแล้วนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะกลิ่นของเขาเนี่ย จับดูนะคะ ประเดี๋ยวออมจะชิมน้ำของเขาก่อนนะคะ เปรี้ยวค่ะทุกคนแกงเทโพเนี่ยน่าจะอร่อยแต่วันนี้ออมเอามาดัดแปลงเนาะคอยดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะทุกคนไปเทน้ำออกก่อนค่ะอันนี้เป็นน้ำแรกนะคะ
ดาวพาเธอพบฝันใหม่แม้น้ำตาจะไหล หัวใจยังมั่นคง พร้อมลุยพร้อมไปไม่กลัว
เป็นน้ำที่สองนะคะเวลาต้มเนี่ยไม่ต้องคนนะคะ
อ้อมก็ต้มทั้งหมด2น้ำนะคะทุกคน หลังจากที่เทน้ำทิ้งแล้วอ้อมก็ตักใส่จานค่ะต่อไปเราก็มาต้มน้ำแกงกันเลย
อ้อมใส่ข่าแล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้
รวมทั้งใส่เกลือเข้าไปด้วยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะอ้อมก็ใส่หมูลงไปจ้ะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องคนมากนะคะแค่ยียีให้เขาสุกทั่วกันค่ะทุกคน
คนๆหน่อยค่ะต้มเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ หอมจัง <laughs> ทีนี้อ้อมก็ใส่ข้าวเบือเลยนะคะ เขียวปื๊ด จะใส่วิญญาณใบกระเพรานะคะเอามาจากช่องฟิตค่ะทุกคน ใส่ผักบุ้งเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วอ้อมก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ
ดูเจ้มจนน่ากินมากเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะทุกคนลองดูนะคะ อโยยจะไงบางคนเลย
เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วอร่อยตามภาษาสาวอีสานใต้จ้า